สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่ ห้าสิบสอง นะคะ ห้าสิบสอง แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี มีตัวแอดนำหน้า นี่นะคะ สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน มาเริ่มจากนะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อผงนะคะ อันนี้ปิดทองนะ เก่าๆเลยค่ะ พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆขา สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา พระปิดตาถักเชือกนะคะ ลงรักเก่าๆนะคะ แล้วก็ปิดทองเก่าๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเนื้อผงนะคะ แบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆคะ หลวงพ่อปานเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท อ่ะ วันนี้นะ วันนี้เอ่อองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านแล้วกันเนาะ มีของแถมให้ทุกบ้านแล้วกันนะคะ มา รายการต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลย ตัวเหรียญเนี้ยเก่ามากเลยนะคะ เนี่ยนะ เก่าๆเลยนะคะ สามร้อย บาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นแหวน อันนี้แหวน แหวนหลวงพ่อรวยนะคะ แหวนสีทองทองนะ หลวงพ่อรวยนะคะ ด้านใน ด้านในมีการตอกโค้ดนะคะ ด้านในมีการตอกโค้ด แบบนี้นะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้นะคะ ขนาด ขนาดผู้ชายใส่ได้ค่ะ ขนาดผู้ชายใส่ได้นะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อย บาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นแหวนพิโรธค่ะ แบบนี้นะคะ แหวนพิโรธเก่าๆนะคะ ปิดทองเก่าๆเลย นี่นะคะ แหวนพิโรธเก่าๆเลยนะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชิน รายการต่อไปเป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย อันนี้องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ เก่าๆนะคะ มันๆสภาพใช้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะ อ่า เป็นรูปช้างนะคะ แล้วก็เหมือนกงจักรแบบนี้นะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาท ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรนะ เอาไปสามร้อยแล้วกันเนาะ หนูไม่แน่ใจนะคะ สามร้อยบาทค่ะ <coughs> รายการต่อไปอันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบนะ มันๆสภาพใช้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีเหรียญเนี่ย สีตัวเหรียญเนี่ย อ่า อย่างเหมือนในรูปเลยนะคะ เหมือนในรูปเลยแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชินเก่าๆนะ เนื้อชินเก่าๆคราบขึ้นเก่าๆนะคะ สวยๆเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนค่ะ ระฆังหลังค้อนแบบนี้นะ เก่าสภาพใช้มันๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็น เอ่อ น่าจะเป็นเนื้อชิน เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะคะ เนื้อโลหะแล้วกันเนาะ เนื้อโลหะ มีน้ำหนักนะคะ เขียวๆ เก่าๆแบบนี้เลย คาบๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นชินราช ชินราชเก่าๆมันๆนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ไม่มีโค้ดค่ะ ไม่มีโค้ด สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดิน อันนี้องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือเลยนะคะ องค์ใหญ่นะ นี่นะคะ เก่าๆ มันๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เนื้อดินองค์ใหญ่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อมีห่วงแบบนี้นะคะ กระไหล่ทองขึ้นนะคะ มีกระไหล่ทองขึ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆกระทบกับไฟแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆคาบๆเขียวๆแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญสีทองทองนะ เหรียญอะไรเนี่ย เหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ เหรียญพระอาจารย์ชอบ เป็นเหรียญสีทองทองมีห่วงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น เป็นอะไรเนี่ย หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดใส่กรอบมาแบบนี้เลย มีห่วงพร้อมขึ้นคอเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ ตัวเหรียญ สามร้อยบาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นพระนางพญาค่ะ ใส่กรอบพลาสติกนะคะ ใส่กรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นปากน้ำค่ะ ปากน้ำสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด ไม่ทราบพิมพ์นะคะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์เก่าๆนะ เก่าๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นจิตรลดาค่ะ เป็นจิตรลดาแบบนี้เลยนะคะ <coughs> ด้านหลังปิดทองแบบนี้นะคะ องค์เล็กๆนะคะ องค์นี้จิตรลดา สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา พระปิดตาเนื้อผงปิดทองเก่าๆเลยนะคะ เห็นไหมกระทบกับไฟนี่คือเห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อผงนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ เหรียญแบบนี้นะคะ เหรียญแบบนี้ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ <coughs> รายการต่อไปเป็นเต่านะคะ เต่าไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลยนะคะ มันมันสภาพใช้เลยนะคะ ส- สภาพใช้นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาทั้งหมดสามองค์นะคะ สามองค์ นี่นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ แบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนนะคะ นี่เลย สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สองค่ะ <coughs> เก่าๆลาดำขึ้นนะคะ ขึ้นแบบเห็นชัดเจนเลย คราบลาดำฝังอยู่ในเนื้อนะคะ สวยๆเก่าๆเลย นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จอันนี้ไม่ทราบพิมพ์เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะ แห้งๆเลย มันๆนะคะ แห้งๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สภาพใช้นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน คราบขึ้นเก่าๆมากนะคะ เก่ามาก นี่นะ แบบนี้เลยแห้งๆเลยค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนนะ พระขุนแผนพิมพ์ผงอาผงพายนะคะ กุผงพาย เขาเรียกกุหรือเรียกพิมพ์อะผงพายนะคะ ขุนแผนผงพายแบบนี้เลย ด้านหลังมีตะกรุดสองดอกนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดสองดอก สวยๆเลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินเนื้อ เอ่อ เป็นแบบสีเงินเงินนะคะ หลวงพ่อเงินสีเงินเงินแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยนะคะ สามร้อย <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมไม่มีห่วงค่ะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่มีห่วงเก่าๆนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญครูบา ครูบาศรีวิชัยนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยแบบนี้เลย มีห่วงพร้อมขึ้นคอเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆ สามร้อยบาท <coughs> <coughs> รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้สภาพใช้ เก่าๆเลย สภาพใช้เก่าๆเลยนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบกลมๆนะคะ เล็กๆแบบนี้นะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชินพิมพ์นี้นะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้สวยๆ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์สังคติค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อคำหมากนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกเป็นเนื้อคำหมาก มันๆ เก่าๆสภาพใช้นะคะ มันๆเก่าๆสภาพใช้เลย นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เก่าๆ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขมีห่วงนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปเป็นสมเด็จฐานหมอนนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆ เก่าๆแห้งๆมันๆหนึกๆนะ โอ้โห ครบสูตรเลยนะคะ สวยมาก สามร้อยนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เขียวๆแบบนี้เลย เป็นเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะ แต่ว่าออกเขียวๆแบบนี้เลย เก่าๆมันๆสภาพใช้นะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ <coughs> รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อ น่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆมันๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ อันนี้นะ เซตนี้นะ องค์ละแปดร้อยบาทค่ะ เซตนี้องค์ละแปดร้อยบาท เริ่มจากนะคะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบปีนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม เก่าๆสภาพใช้ อันนี้เป็นเหรียญเงินนะคะ เป็นเหรียญเงินนะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเงิน ด้านหลังมียันค่ะ ด้านหลังมียัน แบบนี้เลย แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญรอห้า เหรียญรอห้าแบบนี้นะคะ ไม่มีห่วง เหรียญรอห้าเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีห่วง เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญรอห้ามีห่วงนะคะ เหรียญรอห้ามีห่วงแบบนี้นะคะ สวยๆเนื้อเงินนะคะ สวยๆเลยเนื้อเงิน แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ สีทองทองแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม สีทองทองแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นชินราชใบเสมานะคะ แบบนี้นะคะ เป็น เป็นสีทองทองนะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ เห็นหน้าตาชัดเจนเลยนะคะ สวยๆ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ แปดร้อยบาทนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เซตนี้องค์ละ แปดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะ เซตนี้ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อนวมนะคะ เหรียญหลวงพ่อนวม ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท นี่นะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ปี ปีหนึ่งห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า รัดกระเช้านะคะ รัดกระเช้าแบบนี้นะ อ่า รัดกระเช้าเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง สวยๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า รัดกระเช้าเงินนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท พร้อมกระเช้าแบบนี้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญรอห้า เหรียญรอห้า ตัวเหรียญเป็นสีทองทองนะคะ แล้วรัด ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นกรอบอะไรนะคะ ใส่กรอบแบบนี้ เป็นกรอบสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ กรอบสีทองทอง แล้วตัวเหรียญเป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้นะคะ เอาไป หนึ่งพัน บาทพอนะคะ หนึ่งพัน บาท นี่นะคะ องค์นี้นะ หนึ่งพัน บาท เซตนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ สุด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี มีตัวแอดนำหน้า สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี นะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ สายด่วนตามนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ